คุณเคยหรือไม่ปวดหัวจี๊ดนอนไม่หลับกินอะไรก็ไม่อร่อยเพราะมีปัญหาภาษีมารุมเร้าจัดการกับธุรกิจคุณด้วยการทำความเข้าใจรู้จักกับเรื่องภาษี อย่ารอให้ภาษีทำร้ายเมื่อสายเกินไป เรื่องความสัมพันธ์ระหว่าง ภาษีและบัญชี เจ้าของกิจการหลายท่านพอฟังเรื่องบัญชีก็ปวดหัวจี๊ดขึ้นมาทันที ไม่ว่าท่านจะเป็นเจ้าของกิจการ ท่านจะเป็นผู้ประกอบการที่เป็นหุ้นส่วนกัน หรือเป็นเจ้าของกิจการคนเดียวเนี่ยการที่เรียนรู้เรื่องบัญชีทำให้ไม่ถูกหลอก การที่เข้าใจเรื่องภาษีทำให้ไม่เสียรู้ใคร ลองมาทำความเข้าใจกันดูว่า เอ๊ะเจ้าภาษีไปสัมพันธ์กับบัญชียังไง หัวข้อนี้จึงอยากจะเน้นเรื่องของงบการเงิน งบการเงินมีส่วนสำคัญอยู่สามส่วน ส่วนแรกเรียกว่างบดุล ส่วนที่สองงบกำไรขาดทุน ส่วนที่สามงบกระแสเงินสด ทำความเข้าใจก่อนว่างบดุลไปสัมพันธ์กับภาษียังไง องค์ประกอบของงบดุลสินทรัพย์เท่ากับหนี้บวกทุน จึงเรียกว่างบดุลหรือ balance sheet มันต้องสมดุลกัน สินทรัพย์ที่สำคัญเช่นเงินสด เวลาท่านลงเป็นทุนเข้ามาเงินสดวิ่งเข้ามาเป็นสินทรัพย์ของกิจการ สินทรัพย์เป็นเงินสดไม่พอทำไงกู้ กู้ก็กลายเป็นหนี้สิน ถามว่าแล้วไปสัมพันธ์กับเรื่องภาษียังไง เรื่องแรกเลย ท่านได้เงินมาทำอะไรครับ ได้เงินมาท่านเอามาซื้อทรัพย์สิน ทรัพย์สินที่ท่านซื้อ เช่น เครื่องจักรโรงงานในทางภาษี ถือว่าเป็นรายจ่ายฝ่ายทุน รายจ่ายฝ่ายทุนคืออะไร ถ้าใช้เกินหนึ่งปีถือเป็นรายจ่ายฝ่ายทุน ท่านเอามาหักเป็นรายจ่ายไม่ได้นะท่านต้องเอามาคำนวณค่าเสื่อม ค่าเสื่อมก็เป็นตัวหัก เป็นตัวเลขที่กฎหมายภาษีสมมุติขึ้นมา ให้ใช้เป็นตัวหัก ถามว่าเอาแล้วไปโยงกับอีกงบหนึ่งไหม งบกำไรขาดทุนก็นี่ไงครับ งบกำไรขาดทุนคือรายได้หักรายจ่ายเป็นกำไร ถ้ารายจ่ายมากกว่าก็ขาดทุน ไอ้เจ้าตัวเลขรายจ่ายเมื่อกี้มันก็วิ่งมาจากส่วนที่เป็นค่าเสื่อมราคาส่วนหนึ่ง นี่คือความสัมพันธ์ของงบการเงิน และจะไปโยงเรื่องภาษี มีประเด็นที่เจ้าของกิจการมักจะผิดพลาดเสมอคือเข้าใจว่าเงินที่จ่ายไปแล้วเนี่ยสามารถมาหักได้ทั้งหมดเลยไม่ใช่นะ ท่านจ่ายโต๊ะคอมพิวเตอร์ ท่านไม่สามารถจะมาหักเป็นรายจ่ายทั้งก้อนในปีนั้น ท่านต้องเฉลี่ย การเฉลี่ยคือการสะท้อนอายุการใช้งาน ในทางภาษีก็มีการกำหนดไว้ว่าเป็นทรัพย์สินที่มันใช้งานนาน ทรัพย์สินที่มันใช้งานเร็ว ธุรกิจทุกวันนี้เราไม่ได้ดูแค่ตัวเลขกำไรเท่านั้น มีตัวเลขกำไรมีแต่มีแต่ตัวเลขแต่เงินสดไม่มี ดังนั้นสิ่งที่เจ้าของกิจการต้องทำความเข้าใจอีกเรื่องหนึ่งคืองบกระแสเงินสด ท่านจะอยู่รอดยังไงในภาวะเศรษฐกิจที่มันดีเศรษฐกิจที่มันแย่ งบกระแสเงินสดจะเป็นตัวที่ทำให้ท่านอยู่รอด งบกระแสเงินสดจะไปโยงกับภาษีอีกสองประเภทที่สำคัญ คือภาษีหักหน้าที่จ่าย และภาษีมูลค่าเพิ่ม จ่ายภาษีเมื่อท่านจ่ายให้คนอื่นท่านต้องหักไว้เช่นจ่ายเงินเดือนพนักงานลูกจ้างนะฮะภาษีเงินได้หักหน้าที่จ่ายภาษีมูลค่าเพิ่มเป็นภาษีที่เรียกว่าไปกระทบกับกระแสเงินสดของท่านถ้าท่านวางแผนดีๆเช่นจ่ายเงินเหล่านี้ช่วงปลายเดือนต้นเดือนอย่าจ่ายเพราะต้นเดือนท่านต้องเก็บไว้ใช้จ่ายต่างๆนะครับนี่คือสิ่งที่อยู่ในงบกระแสเงินสดคำถามคือเจ้าของกิจการสนใจเรื่องเงินสดไหม ท่านสนใจแต่ตัวเลขกำไร ดังนั้นถ้าท่านเข้าใจงบดุลงบกำไรขาดทุนงบกระแสเงินสดสามงบนี้ซึ่งไปเชื่อมโยงกับเรื่องภาษีมันจะทำให้ธุรกิจท่าน มีมูลค่าธุรกิจท่านโปร่งใสท่านจะจับมือกับใครท่านจะจอยเวนเจอร์หรือแม้แต่บางกรณีท่านบอกไม่ทำแล้วท่านจะขายกิจการถ้าท่านทำบัญชีถูกต้องท่านบริหารภาษีอย่างถูกต้องท่านจะนอนหลับสบายกินอะไรก็อร่อยไม่ต้องปวดหัวไม่ต้องกังวลข้างหลังฝากไว้สำหรับสามเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องภาษีคืองบดุลงบกำไรขาดทุนงบกระแสเงินสดหัวข้อต่อไปผมก็จะลงรายละเอียดภาษีบริษัทเนี่ย เสียกันกี่ครั้งเสียกันกี่ทอดและภาษีบริษัทนี้เป็นการจัดเก็บภาษีซ้ำซ้อนหรือไม่นะครับโปรดติดตาม